แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนพลทรัพย์เย็นครับ
ส่วนสูง
174ครับ
น้ำหนัก
65ครับ
คติประจำใจ
ตั้งใจมุ่งมั่นขยันอดทนครับ
ขาวหรือดำ
ขาวครับ
ผมสั้นผมยาว
ยาวครับ
สูงหรือเตี้ย
กลางๆครับ
ใหญ่หรือเล็ก
กลางๆครับ
ไอดอลค่ะ ไอดอล
ไอดอลครับ สมพรใจจุนหนครับ
ปัจจุบันนักตะกร้อที่คิดว่ากวนโอยที่สุด
โยธินตันศรีครับ
ทำไมคุณถึงกวนโอย
ก็มันดูตลกเฮฮาไปครับก็
ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ไหนนะพี่ลืม
มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ
จะจบยัง
จบปีนี้ครับ
จบปีนี้ฮะ รับปริญญาปีนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คำถามสำคัญมีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยรุ่นน้องกัน
ค่ะ